รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สนับสนุนโดย บีจอย แฟลกซีดออยล์ ลูติเบอร์รี่
วันนี้
ค่ะ
อาจารย์พาน้องแอร์มา ทะเลนี้อยู่ใจกลางกรุงเทพครับ อยู่แถวลาดกระบังครับ
อาจารย์เราเริ่มเลยไหมล่ะ
เอางี้ เราอย่าไปพูดเยอะเลยข้าวไปก่อนเลยน้องแอร์
โอ้ขอบคุณค่ะอาจารย์ อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมค่ะ
บอกชื่อร้านอีกทีสิ
The Beach กลางกรุงค่ะอยู่แถวแถวย่านลาดกระบังนะคะคุณผู้ชมค่ะ อย่างที่สัญญากันเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ อยู่กับแอร์พันธิลาและอาจารย์ธนวันจิระเจริญเวชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สัญญาแล้วไม่รู้แหละวันนี้อาจารย์จะพามา
วันนี้จะพามาดู น้องแอร์ก็กำลังเข้าบ้านใหม่นะ
ใช่ค่ะ
เราจะมาดูกันว่าของสิ่งไหนควรที่จะมีไว้ในบ้าน แล้วมีไว้อยู่ในตำแหน่งไหน
โอ้
วันนี้เราจะมาดูเฟอร์นิเจอร์กันนะครับ ในงานของไบเทค BNB ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
คือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์โดยตรง
ค่ะไม่ว่าจะเป็นของใช้เพื่อบ้านนะคะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอาจารย์เอาจริงๆนะนี่เป็นครั้งแรกของการถ่ายรายการที่อาจารย์พาหนูมางานเฟอร์นิเจอร์เพื่อบ้าน
ครับ ใช่ครับ เพื่อจะดูเพราะว่าสิ่งหนึ่งเราดูฮวงจุ้ยภายนอกกันธุรกิจไปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่วันนี้
ค่ะ
เราเปลี่ยนกันนิดนึงเปลี่ยนจากการดูฮวงจุ้ยภายนอก
ค่ะ
มาเป็นการดู
ค่ะ
สิ่งของเครื่องใช้ที่มันต้องเหมาะสมที่อยู่ภายในตัวบ้าน
หนูชอบนะอาจารย์บางทีเหมือนแบบ
อืม
เวลาที่อาจารย์พาออกไป outdoor เนี่ยเราก็จะ
อืม
เหมือนวิเคราะห์สิ่งที่มันมีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เหมือนพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเลือกดูเลย
อ่า มาเลือกดูว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับเรา
ถูกต้อง
ประมาณนั้น
คือจริงๆเครื่องปรับอากาศก็มีส่วน
ใช่มีคือมีผลหมดแต่ถามว่าในสมัยก่อนฮวงจุ้ยมีไหมไม่มีนะ
ค่ะ
แต่ว่าในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงแหละมันมีเทคโนโลยีที่มันเข้ามา
ค่ะ
กระแสไฟฟ้าเข้ามามีหม้อแปลงไฟมีโอ้โหมีคอมแอร์มีหลอดไฟมีนั่นนู่นนี่ซึ่งมันเกิดผลเสียกับมนุษย์จริงๆในตัวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องมาวิเคราะห์กันว่าอันไหนที่ใช้ได้อันไหนที่ใช้ไม่ได้
หลักๆเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะส่งผลถึงเรื่องของสุขภาพหรือเปล่าคะอาจารย์
ถั่วต้มครับอืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ครบเลย
แน่นอนครับ
เตียงก็จะช่วยเลือกโต๊ะกินข้าวก็จะช่วยเลือก
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ห้องครัวก็จะช่วยเลือกโอ้
อ่า
ยตื่นเต้นไปหมดคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้มีเยอะเลยครับวันนี้มีเยอะ
ให้งั้นลุยเลยไหมคะอาจารย์คะ
ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในงานเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
อาจารย์ทางนี้เลยดีกว่า
เอามา
อาจารย์บอกครัวเนี่ยจริงๆ
อ่ะ
การจัดครัวเนี่ยก็มีผลต่อในเรื่องของ
จัดครัวมีผลนี่ไง
ฮวงจุ้ย
ที่งานนี้นี่เป็น
ค่ะ
เคาน์เตอร์ที่ถูกต้อง
ค่ะ
คำว่าถูกเพราะอะไรคืออะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะอาจารย์
เห็นไหมข้างล่างเขาลอยเขาไม่มีเนินปูนเลยเห็นไหม
อ๋อให้อย่างนี้คือ
เห็นไหม อันนี้ใช้ได้เลย
ถูกต้องคืออย่างนี้ถ้าสมมติว่าเป็นห้องครัวเนี่ยปกติห้ามยกพื้นขึ้นมา
ใช่ปกติก็จะมีเคาน์เตอร์
ต้องติดพื้น
ปูนอยู่ข้างล่างอันนี้ถือว่าผิดแต่อย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เลย
ค่ะ ก็คือจะมีผลในเรื่องของคดีความที่อาจารย์บอก
นี่ศูนย์อันนี้เตาแก๊ส
เตาแก๊สค่ะ
มีไฟ
ค่ะ
ส่วนอันโน้นเขาเรียกว่าอะไร
เตาไฟฟ้าค่ะ
ถามว่าสองเตานี้มีเหมือนกันไหม
เหมือนนะอาจารย์สำหรับหนูนะอันนั้นแต่
เหมือนไหม
อันนี้ความร้อนโดยไฟฟ้าอันนั้นคือไฟ
แต่ถ้าโดยตามหลักของฮวงจุ้ยแล้วไม่เหมือนกันนะอันนี้มีเปลวไฟ
ค่ะ
อันนี้ไม่มีเปลวไฟ
ค่ะ
โดยปกติเขาบอกว่าครัวเนี่ยอยู่ใต้ห้องนอนไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะมันมีเปลวไฟอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วเตียงนอนอยู่ข้างบนมันไม่ดีสุขภาพจะแย่แต่การถ้ามันเตาไฟฟ้าอย่างเงี้ยไม่มีเปลวไฟวางอยู่ใต้ห้องนอนได้ทีวี
ค่ะ ทีวีค่ะอาจารย์
โดยลักษณะของทีวีเนี่ยทีวีมีจุดเดียวที่ห้ามมีก็คือทีวีห้ามอยู่ปลายเตียง
อื
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าอยู่ปลายเตียงเนี่ยเวลาเรานอนดูทีวีเนี่ยต้องเอียงคอขึ้นมาดู
ค่ะ อ่า
นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยสรีระของมนุษย์เนี่ยเวลานอนเนี่ยตามันมองขึ้นบน
ค่ะ
ถ้าคุณจะมองทีวีอยู่ปลายเท้าคุณจะต้องเอียงคอขึ้นมาจะมีอากาศให้เป็นการปวดไหล่ปวดหลังตรงนี้ได้ก็เลยไม่แนะนำให้เอาทีวีอยู่ปลายเตียงเราเจอ island อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถามว่าบางบ้านมี island อยู่กลางเลยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าผิดไหมบางคนบอกเป็นภูเขากลางบ้านหรือเปล่าอาจารย์อันนี้ผิดไหมถ้าเป็น
ค่ะ
island แบบเนี้ย ไม่ผิด
ค่ะ
เพราะว่ามันเกินขึ้นมามากกว่าระดับ30เซนขึ้นมามันไม่ใช่เนินภูเขาแล้วมันเป็นภูเขาเลยมันไม่ใช่แค่เป็นแค่เนินภูเขามันคือภูเขาเลยถ้ากระแสน้ำไหลเข้ามามันจะแหวกไป
อ๋อ ค่ะ อ่า
อย่างเงี้ย เป็น island อยู่กลางบ้านอันนี้ใช้ได้ถือว่าโอเค
ถือว่าโอเค โอเค
อ้าวเรามาอยู่ที่เตียงนอนกันแล้ว
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะเตียงนอนเนี่ย มันมีผลโดยตรงกับสุขภาพของคนนั้นๆเตียงนี้เป็นสิ่งสำคัญจะ3ฟุต4ฟุต5ฟุตไม่มีปัญหาเตียงต้องอยู่เป็นลักษณะของมั่นคงแข็งแรงเคลื่อนไหวไม่ได้
ค่ะ
นะครับเตียงมีล้อใช้ไม่ได้จะมีโอกาสมีลูกยาก
ค่ะ
ส่วนหัวเตียงระดับความสูงของหัวเตียงไม่ควรเกิน1เมตรหัวเตียงเนี่ยพอมันสูงเนี่ยเขาเปรียบเทียบเหมือนลักษณะของป้ายหลุมศพสุสานที่มันสูงแล้วเรานอนอยู่ตรงนี้มันส่งผลหาสุขภาพเราโดยตรงอันเนี้ยไม่ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อาจารย์1 เมตรของอาจารย์นี่คือนับจากพื้นหรือนับจากไหนคะ
นับจาก ที่นอนตรงนี้ครับ
อ๋อนับจากตรงนี้นะคือห้ามเกิน1 เมตร
วิธีการแก้มีอยู่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวนี้เขามี
ค่ะ
topper แล้วถูกไหมที่เป็นตัววางเสริมขึ้นมาเพื่อวางไว้ให้สำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าเตียงมันจะสูงขึ้นเป็นตัวที่ซึมซับน้ำหนักอีก
ค่ะ มันอาจจะนุ่มมากยิ่งขึ้นหรือเย็นเดี๋ยวนี้มันจะมีนวัตกรรมการเลอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ ถูกต้องอย่างนั้นก็จะช่วยได้ถ้าหัวเตียงมันสูงเกินไป
อ่า
นะครับหลายคน เคยได้ยินไหมเขาบอกว่าห้ามมีน้ำอยู่หลังบ้าน เขาบอกมีน้ำอยู่หลังบ้านไม่ดี
อ๋อ ค่ะ
นะแล้วเราก็ไปดูบ้านเขาสุดท้ายแล้วเราก็ไปเดินหาน้ำหาไม่เจอสุดท้ายก็ถามเจ้าของบ้านที่บอกว่ามีน้ำอยู่หลังบ้านคืออะไรนี่ไงอาจารย์
แทงน้ำ
แทงน้ำผมก็เลยถามว่าคุณเห็นน้ำหรือคุณเห็นแท้ง
อ่า
เขาบอกเห็นแท้งไหนน้ำ แสดงว่ามันไม่เกี่ยวนะแท้งน้ำจะวางตรงไหนก็ได้เพราะว่ามัน
ลูก ลูกศิษย์อาจารย์น่ารัก
เนอะ
เหมือนเล่นมุก
คือหลายคนมีความกังวลไงเพราะมันคือน้ำเยอะๆเก็บอยู่หลังบ้าน
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวนะก็คือมีแท้งน้ำเก็บไว้มันคือเป็นของเก็บน้ำถ้าบอกว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเลย
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะพื้นดินที่เรายืนอยู่ทุกวันเนี้ยเราจะรู้ไหมว่าข้างล่างเป็นน้ำหมดเลย
อืมไม่รู้ค่ะอาจารย์
ข้างล่างเป็นน้ำไม่งั้นเราจะเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาได้ยังไง
ค่ะ ค่ะอ่า อาจารย์แล้วชักโครกเหรอคะ
ชักโครกน่ะจริงๆแล้วความหมายของชักโครกเนี่ยนะเป็นที่นั่งให้ความสะดวกสบาย
มีผลอะไรไหมคะอาจารย์ ใช่สุขา
เฉยๆนะเฉยๆอันนี้เลือกตามความเหมาะสมนะครับแบบไหนก็ได้เพราะว่าแต่ว่าอย่างที่ผมบอกบางคนบอกว่าเสริมพื้นชักโครกขึ้นมา
ค่ะ อ่าเอาแบบนี้
ปกติจะไม่ขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ
ผิดไหมไม่ผิดนะครับเพราะว่าเราต่ำลงมาในห้องน้ำแล้วจะเสริมขึ้นมาแล้วเป็นที่วางชักโครกไม่เป็นไร
ค่ะ ไม่เกี่ยวกับตัวชักโครกแต่ห้องน้ำต้องต่ำลง
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
อาจารย์แล้วถ้าสมมติต่ำลงก็คือไม่จำเป็นว่าชักโครกจะต้องอยู่ติดพื้นคือเสริมขึ้นมาแบบนี้ได้
ได้นะฮะ
โอเค อ่างอาบน้ำมีอะไรไหมคะอาจารย์
อ่างอาบน้ำต้องเป็นจากุชิอย่างเดียวนะ
เอาอีกแล้ว
พูดเล่นเรามา
ตู้อาบน้ำเหรอคะ
ดูตู้อาบน้ำดีกว่า
ตู้อาบน้ำมีผลด้วยเหรออาจารย์
นะ ตู้อาบน้ำเนี่ยหลายคนมีคำถามว่า เวลาจะเข้าไปในตู้อาบน้ำมันจะมีเห็นไหมมันจะมีเนินตรงนี้อยู่จะเดินก้าวเข้าไปเนี่ยมันคือธรณีที่อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าไม่เกี่ยวอันนี้ใช้ได้เอาตู้ตัวนี้ไปวางได้เลย
เนินค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
โอเคโอ้ยแต่ละอาจารย์สงสัยต้องพาอาจารย์ไปบ้านอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ ต้องมีการอัปเดต
เดี๋ยวเราไปดูหลอดไฟกันนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
หลอดไฟที่มีผลเนี่ยอย่างเงี้ย มีผลไหมไม่มีผล อยากติดยังไงติดได้เต็มที่นะครับแต่สิ่งที่มันอันตรายก็คือหลอดไฟที่มันส่องลงกลางเตียงนอนของเราเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะชอบแบบไหนซื้อได้เลยแชงกะเลียแบบไหนซื้อได้เลย
แต่ห้ามติดไว้ตรงกับเตียงถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ เอาล่ะตอนนี้เรามาอยู่ในโซนของโต๊ะกินข้าว
โต๊ะกิน ค่ะมีผล
สงสัยไหมว่าทำไมโต๊ะกินข้าวถึงเป็นเลขคู่เสมอ
โอ้จริงด้วยอาจารย์
เห็นไหม โต๊ะกินข้าวเขาจะวางเลขคู่เสมอ
ไม่หกก็สี่
เขาจะวางเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลย
ไม่สี่ก็แปดค่ะ
เขาไม่วางเป็นเลขคี่ทั้งที่จริงๆแล้วเลขของมนุษย์ต้องเป็นเลขคี่โดยการที่9ทีละ9แต่ทำไมถึงวางโต๊ะกินข้าวเป็นเลขคู่
ค่ะ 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 เดี๋ยวขาไม่ครบค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ขาขาดนะ
เดี๋ยวขาขาดค่ะ
เดี๋ยวตามขาเลย
ใช่ค่ะ
นะจริงๆแล้วเนี่ยการที่มันเป็นเลขคู่เนี่ยคือความหมายคือ เขาเหลือให้สมาชิกในบ้านเพิ่ม
อืม
เช่นบางคนตีความหมายว่าเพื่อมีลูกหลานในอนาคต
ค่ะ
แต่ในจากความตำราจีนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเก้าอี้ที่เหลือไปอย่างต่ำ2ตัวเนี่ยคือให้บรรพบุรุษมานั่งกินข้าวกับเรา
ค่ะ อ๋อ
ความหมายของเลขคู่คือความหมายของพลังหยินก็คือพลังของวิญญาณ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเกิดเรื่องราวของที่เราเคยพูดว่าบรรพบุรุษจะตั้งไว้ที่โซนของห้องครัวหรือห้องกินข้าว
ค่ะ
นั่นคือความหมายที่ให้บรรพบุรุษเรามานั่งกินข้าวกับเรา
ค่ะ
ซึ่งโต๊ะกินข้าวเป็นโต๊ะเดียวที่คนทุกคนในบ้านต้องมานั่งกิน
ถูกต้องค่ะ
น้องแอร์ตื่นเช้าน้องแอร์มานั่งกินก่อน บรรพบุรุษก็มานั่งกินด้วย
อืมค่ะ
นะน้องๆตื่นสายก็ลงมานั่งกินข้าวตอนสายบรรพบุรุษก็มานั่งด้วยเฮ้ยตื่นสายนะพี่ไปทำงานแล้วทำไมยังไม่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมานั่งคุยเล่าเรื่องราว
ค่ะ อ่า ค่ะ
เคยแปลกใจไหมว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราคิดอยู่ในใจเราแค่พูดบ่นงึมงำหรือคุยโทรศัพท์บนโต๊ะกินข้าวไม่มีใครอยู่เลย
ค่ะ
แต่ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งพ่อแม่รู้เรื่อง
อ่าเหมือนบรรพบุรุษไปบอก
ใช่
นี่ไงบรรพบุรุษไปกระซิบ
เรื่องราว มีคนไปกระซิบไปเข้าฝัน
อ่า
นะ นี่คือความหมายโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยโต๊ะถูกเพราะอะไรโต๊ะเป็นรี
ค่ะ โค้งค่ะ
แต่อย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างงี้ยังมุมแหละอย่างงี้ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อย่างงี้ดี
เป็นเหลี่ยม ค่ะ เพราะอะไรนะคะอาจารย์ในเรื่องของความมนกับความเหลี่ยมเนี่ยค่ะอาจารย์
ใช้ได้ คือมันลบเหลี่ยมกันนิดนึงไงครับเพราะเดี๋ยวโดนกระแทก
ค่ะ อ่า อะไรอีกแล้วเดี๋ยวเจ็บเงี้ยเหรออาจารย์
<laughs> โดยลักษณะคืออันนี้มันยังไม่ยาวมาก
ค่ะ
ถือว่าเป็นแค่6ตัวมันยังถือให้ยากแต่ถ้ามันเป็นโต๊ะรีอย่างนี้แต่มันยาวกว่านี้ก็ยังถือว่าไม่ค่อยโอเค ด้วยความหมายคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
สมมติน้องแอร์นั่งนี่
ค่ะ
แล้ว น้องสาวเป็นคนนั่งตรงนี้
ค่ะ
เรามองเห็นหน้ากันไหม
ไม่เห็นค่ะอาจารย์
แสดงว่าถ้าใครคนหนึ่งทำอะไรผิดมาก็จะนั่งคนละมุม
อ๋อ
จะไม่มีการสบตากัน แต่ถ้าเป็นโต๊ะนี้ล่ะ
โต๊ะกลมแบบนั้น
ถ้าเป็นโต๊ะนี้ล่ะ
ทุกคนหลบหน้ากันไม่ได้เลยค่ะอาจารย์
หลบสายตาไม่ได้เลย
ค่ะ
แสดงว่าความปรองดองรักใคร่กลมเกลียวจะต้องนับถือกับการเป็นโต๊ะกลมทันที
ค่ะ
นะถ้าอยากให้ครอบครัวปรองดองโต๊ะกลมดีที่สุด
โต๊ะกลมดีที่สุด อาจารย์แต่โต๊ะกลมมันไม่มีที่บางบ้านหนูอยู่12คนนะคะอาจารย์โต๊ะ
มีโต๊ะกลมใหญ่ โต๊ะจีนเลย
เส้นผ่าศูนย์กลางแบบใหญ่มากเลยค่ะอาจารย์
ใช่โต๊ะใหญ่มี
อาจารย์ค่ะในเรื่องของโต๊ะกินข้าวถ้าใครที่อยู่คอนโดกับใครที่อยู่บ้านเนี่ยมันมีการจัดหรืออะไรที่แตกต่างกันไหมคะ
อ๋อตามชอบเลยครับคอนโดตามชอบเลยเพราะว่าคอนโดคุณอยู่คนเดียว
ค่ะ
หรือคุณอยู่กันแค่2คน3คนคงไม่อยู่คอนโดกัน5คน10คนหรอกมั้ง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ก็เลยโต๊ะกินข้าวนะตามอัธยาศัยเพราะว่า1โต๊ะแบบนี้มันไว้สำหรับบ้านอยู่อาศัย
ค่ะ
ผมบอกแล้วว่าคอนโดเนี่ยเหมาะสมสำหรับการทำธุรกิจนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับไปอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์
คือหมายความว่าคอนโดเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการที่อยู่อาศัยอย่างถาวร
ใช่
อาจจะอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวในช่วงเวลาของทำงาน
ถูกต้องทำงานเสร็จกลับบ้าน แค่นั้นเอง
ด้วยพลังต่างๆที่บ้านก็จะดีที่สุดทางนี้ค่ะอาจารย์นาฬิกา
ใช่ นาฬิกา
ค่ะ
หลายคนบอกว่านาฬิกาวางผิดทิศผิดจุดจะทำให้การเงินสะดุดการเงินติดขัด
มีไหมคะอาจารย์
ไปช่วยทำงานด้วยนะ จะได้ทำงานเงินไม่ติดขัด
ไม่น่าช่วยได้ค่ะอาจารย์นาฬิกา
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
นาฬิกามีผลอย่างเดียวคือการนอนหลับ
ค่ะ
ถ้าใครเอานาฬิกาไปอยู่ปลายเตียงนอน
ค่ะ
คุณนอนไม่เต็มอิ่มแน่นอนเพราะคุณจะสะดุ้งตื่นมาดูเวลาตลอด
มันจะเลทตลอดจริงๆนะอาจารย์
มันจะแบบ เอ้ยตื่นมากี่โมงแล้วอ่ะยังไม่ถึงเวลาตื่นอ่ะนอนต่อ พอนอนไปแป๊บหนึ่งสะดุ้งตื่นมาอ้าวเพิ่งผ่านไป10 นาทีเองเหรอสะดุ้งตื่นตลอดเพราะว่านาฬิกาเนี้ยเป็นตัวกำหนดให้เรารู้สึกว่า
นึกออกค่ะ
จะต้องสะดุ้งตื่น
ค่ะ
แต่ถามว่าเขาบอกติดอยู่หน้าบ้านจะทำให้หมุนเงินเยอะไปติดอยู่ในหลังบ้านจะทำให้เก็บเงินได้ ช่วยเก็บเงินช่วยทำงานด้วยนะ
ไม่น่าใช่ละอันนี้ไม่น่าช่วย
แสดงว่านาฬิกาไม่ได้มีผลนะตามความชอบเลย
นี่นะคะ ค่ะ นาฬิกาที่เป็นบอกเป็นเวลาเป็นตัวเลขหรือเป็นขีดมีผลอะไรไหมคะอาจารย์
มีผลครับ
ยังไงคะอาจารย์
เป็นตัวเลขมองง่ายกว่าเป็นเข็มเด็กๆอาจจะมองไม่รู้เรื่อง
เอาอีกแล้ว
นะ
เฮ้ยอาจารย์อ่ะ
<laughs> มีผลนิดนึงนะ
อาจารย์ลูกโลกลูกโลกเขาบอกวางไว้อยู่บนโต๊ะตรงนู้นตรงนี้เสริม
เสริมอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอก
<laughs> เขาคือใครอีกแล้ว
อาจารย์แบบสมมติว่าโต๊ะตัวอย่างบ้างค่ะ
อันนี้อย่างนี้ดีกว่าอันเนี้ยไฟเนี้ย
ค่ะ
ถามว่ามีผลไหม
ไฟปลอมเนี่ยเหรอคะอาจารย์
ใช่ไฟปลอมมีผลไหม
ไม่มีค่ะ
ถูกต้อง <laughs> นะวางเป็น prop ในความสวยงามได้อย่างเงี้ยแต่บางคนบอกว่าเอ้ยอาจารย์หนูอยากทำเขาเรียกว่าอะไรนะเตาผิงปลอมๆได้ไหมไม่มีเปลวไฟคือทำแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าทำได้ไหมทำได้สวยงามได้คือเดินเข้ามาเห็นเลยอย่างเงี้ยได้
ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านไหนที่มีเตาผิงที่เป็นไฟจริงๆล่ะคะอาจารย์
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
เขาก็อยากให้ซานตาคลอสลงมาน่ะอาจารย์
นะ
<laughs>
แต่ละครมาประเทศไทยคงบอกโอ้โหทำไมร้อนจัง
นั่นน่ะสิค่ะ
<laughs>
น่าจะละลายวิสวยจังเลยอาจารย์
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
อุ๊ยตายเดินไปเดินมามาเจอบูธนี้ค่ะ คุ้นๆค่ะอาจารย์บูธตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ
ใช่เรามาจัดบูธกันที่นี่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานที่เราเป็น มา
ถูกเชิญมาใช่ไหมอาจารย์
สู่เชิญมา
ค่ะ
ให้มาร่วมกิจกรรมเพราะว่าเขาเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
เครื่องใช้ภายในบ้านมันก็เกี่ยวกับฮวงจุ้ยในการจัดหลักอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
มาจัดบูธที่นี่ให้นะครับสำหรับลูกศิษย์หลายๆคนที่มาเจอกันที่งานนี้มาเจอกันแล้ว
ค่ะ โหหลายๆคนอยากเจออาจารย์มากเพราะคิวอาจารย์ยากมาก
อืม อ่าฮะก็มาเจอกันแล้วที่นี่ก็จะมีให้ดูอันนี้ลักษณะของกิเลนนี่เป็นลักษณะ
ค่ะ อ๋อใช่หลายๆคนก็จะบอกเอ๊ะ
นี่ลักษณะของกิเลน
แบบไหนคือแบบที่ถูกต้องก็
นี่ลักษณะของกิเลน
มีตัวอย่างให้ดูนะคะ
นะก็จะมีเหรียญมีน้ำเต้า
ค่ะ
มีองค์แป๊ะกงให้ดูมีเต่ามังกรมีหนังสือมีกระจกน้ำเต้าอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ก็ใช้ตามคุณลักษณะที่แตกต่างกันออกไป
อาจารย์หนูจำได้ว่าอาจารย์เคยบอกว่า ประตูบ้านประตูห้องนอนนะคะที่มันตรงกันจะเป็นทางผ่านของวิญญาณ
อือฮึ นี่ไง ถูกต้อง
แล้วน้ำเต้าทำไมต้องมีเล็กมีกลางมีใหญ่คะอาจารย์
อันนี้ติดไว้ที่ประตูในบ้าน
ค่ะ
นะอันนี้ก็ประตูในบ้านส่วนนี้ติดอยู่นอกบ้าน
เป็นหน้าบ้านเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หน้าบ้านเลย นะ
แล้วกระจกเหรอคะอาจารย์
นี่ ก็จะเป็นกระจกนะครับไว้สำหรับสะท้อนด้านนอก
ค่ะ อันนี้คือลักษณะของการเขียนนี่คือเหมือนเพิ่งลงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่
ทุกอย่างปลุกเสกมาหมดแล้ว
ใช่ผ่านพิธีทุกอย่างมาหมดแล้ว
เอาตาย อาจารย์ค่ะ แต่ว่างานที่นี่เนี่ยเขามีถึงวันที่8ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ประเด็นคือหลายๆคนบอกอ้าวอยากมาดู อยากมาแบบเช่าหรือว่าอยากมาซื้ออย่างเงี้ยต้องทำยังไงคะอาจารย์
อ๋อติดต่อผ่าน ID Line ได้เลยนะทาง ID Line ได้เลยเราก็มี
ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ใช่ไหมคะ
มีโอ้โหแอดมินเยอะมากครับช่วยกันตอบนะครับเยอะแยะมากมายอือฮึ
เอาอย่างนี้ค่ะอาจารย์ค่ะงั้นสรุปเลยดีกว่าในเรื่องของตี่ลี่ฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องใช้ในบ้านแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
อือฮึ คือเมื่อกี้นะครับทั้งหมดเลยที่อาจารย์พาไปเนี่ยนั่นคือประโยชน์ของการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ที่ใช้ภายในบ้านที่มันถูกต้องนะครับว่าอะไรควรใช้แบบไหนลักษณะแบบไหนที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนเตาไฟซิงค์น้ำหรืออะไรต่างๆนานาแม้กระทั่งหลอดไฟนะครับทุกสิ่งอย่างมีผลกับเรื่องภายในตัวบ้านทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่อย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างอาจจะมีผลเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเตียงนอนผิดหัวเตียงสูงอาจจะมีผล 5% หลอดไฟลงเตียงนอนก็มีผลไปอีก
ค่ะ
10%
อืม
อย่างเงี้ยมีเคาน์เตอร์ปูนก็มีผลเสียไปอีก 5% ทุกอย่างรวมๆเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเอามารวมกันเสียไป20แล้ว
อืม
ประตูหน้าบ้านไปบานผลักออกอีกเสียไปอีก30 50แล้ว
อืมค่ะ
เห็นไหมจริงๆแล้วธรรมชาติให้เรา100ครับ
ค่ะ
แต่พอมันวิ่งเข้ามาอยู่ในตัวบ้านมันถูกหัก ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับนั่นคือความหมายว่าเราจะทำยังไงให้เราถูกหักน้อยที่สุด
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของวันนี้
ค่ะจริงๆมันเป็นรายละเอียดที่แบบว่าเอาจริงอาจารย์เจออาจารย์กี่ทีก็เหมือนได้ความรู้แบบไม่หมด
ใช่ ก็อย่างที่ผมบอกไงว่า
ค่ะ
ผิดอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้แต่มันจะไม่ดีเท่าที่ควรอย่างเช่นสมมติหน้าต่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลมล่าบ้านเราหันทิศใต้เลยแต่ทำหน้าต่างเป็นบานเลื่อน
อืม
ลมมันจะเข้าบ้านเราไหมมันไม่เข้าดิถ้าด้านข้างอ่ะด้านข้างเป็นประตูบานเลื่อนนี้หน้าบ้านหันทิศใต้ตรงนี้เป็นหน้าต่างด้านข้าง
ไม่เข้า ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราเปลี่ยน เป็นหน้าต่างเป็นบานผลักออก
อ่า
แสดงว่าเหมือนกับเราแบะมือออกมาลมมันวิ่งมาปะทะปึ้ง
เข้าบ้านเราเลยบ้านเย็นสบาย
ก็จะไหลเข้าบ้านเรา เห็นไหม แสดงว่าถามว่าถ้าเราไม่มีหน้าต่างเป็นบานผลักเป็นบานเลื่อนใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่คุณก็แค่ไม่ได้ลม
อาจจะเอาสิ่งที่ธรรมชาติเอามาใช้ได้น้อยลง
เอ อ ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ
ถูกไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้รายละเอียดต่างๆห้ามพลาดนะคะรายการของเราเนี่ยจะคอยบอกคุณผู้ชมอยู่ทุกๆอาทิตย์แบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่มีเทคนิคมีทริคให้เรื่อยๆครับ
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้หมดเวลาของ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่ค่ะทุกวันพุธนะคะเวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี HD กดหมายเลข34วันนี้แอร์และอาจารย์ออสลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อาจารย์สมมติวางหน้าบ้านวางแค่นี้ได้ไหมคะแค่นี้แค่นี้แค่นี้
ไม่ได้อันนี้เอาวางไว้บนโต๊ะทำงานนี่วางบนโต๊ะทำงานจะเหมาะสำหรับโต๊ะทำงานเห็นไหมนี่เห็นไหมขาม้า
ค่ะ
ขาม้าเกล็ดปลา
หัวมังกร
หางสิง
ค่ะ
หัวมังกรเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าสี่นักษัตริย์นะ
นี่อาจารย์ก็คือเหมือนลงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจารย์
ใช่อันนี้คือเบิกเนตรแล้วตาแดงแล้วนะใช้ยาหยอดตามา
ค่ะ ไม่ได้
อ๋อ
อาจารย์ออสวันนี้พาหนูมาที่ไหนคะเนี่ยมันบรรยากาศดีดีค่ะ
วันนี้ เราพามานั่งริมถนนครับ นะ
อ๋อริมถนนจริงๆนะอาจารย์
ใช่ริมถนนริมถนนเลยเป็นร้านหมูหันใกล้บ้านครับ
ค่ะ โอ
นะ
้
ใครจะเชื่อว่าเดี๋ยวนี้สมัยก่อนจะกินหมูหันนี่ต้องเข้าเหลา
เหลา
ต้องเข้าภัตตาคารเดี๋ยวนี้หมูหันอยู่ริมถนนครับ
ค่ะ อืม
แต่ที่สำคัญคือหมูหันของที่เนี่ย เป็นหมูหันที่ราคาจับต้องได้ด้วยเขาบอกว่าร้านนี้มีชื่อมาก
อืม
แล้วเป็นร้านที่เขาเคยบอกว่าไม่เคยเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเลย
วันนี้เปิดใจ
นะ ไม่เคยเชื่อแต่ มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเชื่อ
ปกติสมมติว่าลูกค้ามาสั่งที่นี่ตัวเนี้ยเท่าไหร่คะเชฟ
ว้าว
ตัวนี้2,300ครับ
โอ้ได้ทั้งตัวจริงๆทานได้หลายคนนะอาจารย์คะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
แน่นอน
แล้วใน 2,300 เนี่ยสามารถนำเนื้อเนี่ยไปทำอย่างอื่นเชฟทำให้ได้เลย
ได้ฟรีครับผม
รวมแล้วใช่ไหมคะโอ้โห
รวมฟรีเลยครับผม
น้ำลายไหล
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
Amarin Tiwi.